บสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุคู่สุคนเด้อพี่น้องเจ้าค่ะผู้อยู่ทางใกล้ทางไกลทางใต้ทางเหนือในประเทศและต่างประเทศ พี่น้องจ๋าที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่เนาะเมื่อวานนี้พัชชาพาเฮ็ดอันแม่บายศรีประยุกต์ไปแล้วมื้อนี้สิพาเฮ็ดอัน บักเบ่งโบราณประยุกต์พี่น้องจ๋าประยุกต์แนวใดประยุกต์พัชชาจะมาแซมใส่นิ้วบายศรีแนวนี้จ้ะนิ้วบายศรีใบตองอ่อนแนวนี้เนาะอันดับแรกเลยพี่น้องจ๋าบ่เว้าหลายใหญ่ห้างจ้ะอันดับแรกพัชชาก็จะม้วนนิ้วยอดจ้ะนิ้วบายศรีก็จะมีนิ้วยอดนิ้วเอกหัวหน้าห้องเนาะนี่ เสียบลวดเข้าไปจ้ะ ลวดเบอร์สิบแปดหรือเบอร์สิบหกก็ได้เด้อจ้ะแต่มื้อนี้นะเพิ่นแข็งนี่น่าจะเป็นเบอร์สิบหกมื้อนี้เส้นใหญ่ เนาะจ้ะแล้วแต่ไผมีเบอร์ใดก็ใส่เบอร์นั่นล่ะให้เพิ่นแข็งแรงพี่น้องจ๋าหลังจากนั้นเนาะพัชชาก็จะวางนิ้วบายศรีนิ้วบายศรีนี่สิมีสองขนาดได้พี่น้องเห็นเบาะวางอยู่สองกองอันนี้จะเป็นขนาดสั้นนี่จะเป็นขนาดยาวแน่เนาะ พัชชาก็จะวางนิ้วบายศรีนี้ลงไปแบบนี้พี่น้องจ๋านี่ วางลงไป ยับลงจักหน่อยให้นิ้วเพิ่นยาวๆแน่กับบ่ยาวหลายยาวพอดีงามใส่สเตปเปิลแม็กลงไปเรียบร้อยหลังจากนั้นพัชชาก็จะใส่นิ้วบายศรีน้อยๆจากใบตองอ่อน วางใส่ทางข้าง แม็กลงไปจ้ะวางใส่ข้างซ้ายและข้างขวาพี่น้องจ๋าอันนี้เอามาแซมใส่ให้เพิ่นสวยงามที่ซื้อเด้อบ่ได้มีผลหยังกับบายศรีพี่น้องจ๋าอืมบ่ได้แม่นว่าต้องใส่ตลอดบ่จำเป็นอันนี้คือ บายศรีโบราณประยุกต์พัชชาเอามาใส่ให้เป็นสีสันสวยงามซื่อๆนะพี่น้องจ๋านี่ครับไผบ่อยากใส่ก็แล้วแต่ไผอยากเข้าชอบแบบโบราณธรรมดาก็ได้แต่อันนี้อยากลองเฮ็ดบ่เคยเฮ็ดว่าเพิ่นสิงามบ่เพิ่นสิเด่นบ่นะพี่น้องจ๋าอืม ตัดส่วนเกินทางข้างนี่ต้องตัดออกตลอดได้บางคนเฮ็ดบ่ตัดออกแล้วบัดนี้เพิ่นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วบ่งามนี่จ้ะนิ้วบายศรีก็บ่ต้องให้ยาวหลายนิ้วบายศรีก็ได้สั้นๆ บ่ต้องให้ผู้ยาวหลายจ้ะนี่ เฮาก็ใส่นิ้วน้อยๆใบตองอ่อนลงไปทางข้างซ้ายและข้างขวา แม็กลงไปเลยจ้ะ ถามว่าบ่ใส่ใบตองอ่อนได้บ่อันนี้ได้คือการพี่น้องจ๋าใส่เป็นใบลิ้นกระบือบ่บางคนอยากใส่ริบบิ้นบ่ก็ได้คือการแต่พัชชาคิดว่าใบตองอ่อนเนี่ยเพิ่นเป็นสีธรรมชาตินะพี่น้องจ๋า เวลาเฮ็ดออกมาก็จะสวยแบบธรรมชาติพะเลยก็ชาก็เลยเลือกเอาเป็นใบตองอ่อนเนาะนี่ เสียงพัดลมก็สิดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยฮ้อนเอาพี่น้องเอ้ยคำฝนบ่ตกก็ได้คันได้ตกแลกาสองมือสามมือก็บ่ได้เซาฝนก็ได้ นี่จ้ะ เห็นชัดเห็นเจนอยู่บ่บุพี่น้องจ๋าเรียงกันลงมานั่นนี่ล่ะจ้ะ เรียงลดหลั่นกันลงมา นี่จ้ะ อันนี้ก็วางใส่ขวาวางใส่ซ้ายจ้ะใครสนใจแม็กปากกว้างพี่น้องจ๋าสั่งพัชชามาได้เด้อสิได้ส่งเป็นวันเสาร์พุ่นแหละพี่น้องจ๋าแม็กปากกว้างที่พัชชาใช้อยู่นี่จ้ะ ที่พัชชาใช้อยู่นี่จะปากกว้างแน่แล้วก็ใส่ได้สองแถวพี่น้องจ๋าใส่ดีใส่ทนเด้อจ้ะอืมแต่ก็จะมีข้อเสียอยู่พี่น้องเวลาเขาใส่อันลูกเพิ่นสองแถวนะเวลาเขาคอต่อแล้วเพิ่นอยากสะดุด อืมบ่แม่นว่าสิดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้พี่น้องจ๋า บ่แม่นว่าใบตองหนาส่ำใดกาแม็กเข้าเบาะว่าซั่นแม่ๆบางคนทักมาถามพัชชาโอ้ยมันก็หนาได้ซ้ำนึงนี่แหละพี่น้องก็ซ้ำลูกแม็กลงได้หั่นนะจ๊ะ หนาหลายก็บ่เข้าดอกบ่แม่นแม็กเทวดาพี่น้องเอ้ย อืมแต่ว่าพื้นว่าเพิ่นทนเพิ่นใส่ดีหั่นนะพี่น้องจ๋าอืม ก็เรียงมาเรื่อยๆแนวนี้แหละจ้ะนี่ พัชชาก็บ่เคยเอาอันนี้มาใส่คือกันได้พี่น้องว่า สิงามบ่ คิดอยากลองหั้นนะนั่งอยู่แล้วคิดไปพอแล้วโอ้ยอยากลองเฮ็ดเบิ่งว่ะเพื่อเพิ่นสวยเพิ่นงามว่าซั่นนะพี่น้องจ๋าอืมอันนี้เออเกินซะผัวไปปิดพัดลมแล้วเสียงเพิ่นดังวื้อๆอยู่เมื่อกี้นี่ นี่ จ้ะ เวลาเอาผ้านุ่งวางลงไปนะวางสูงๆผ้านุ่งอย่าวางต่ำวางสูงเดี๋ยวเวลาเราพับลงมานี่ให้เราดึงเฉียงมาแนวนี้เอาพี่น้องจ๋าเพิ่นจะงาม โทรศัพท์ก็ถ่ายไปถ่ายมาก็ละเด้งออกพี่น้องจ๋าอืมบัดนี้อันสั้นพอแล้วต่อไปเราสิเริ่มนิ้วยาวบัดนี้พี่น้องจ๋านี่ นิ้วยาวลดลั่นกันลงมาพี่น้องจ๋า การเข้าช่อแม่บายศรีเบื้องต้นเด้อพี่น้องเด้อก่อนจะเข้าแม่บายศรีประยุกต์เราต้องเป็นแม่บายศรีโบราณก่อนคือขั้นพื้นฐานพี่น้องจ๋าแล้วเราจังกระโดดไปบายศรีประยุกต์เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าอืม อุ้ยเสียงรถก็ดังดังพี่น้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเสียงรบกวนก็ได้ เฮือนติดถนนสี่เลนพี่น้องเอ้ยรถแล่นไปแล่นมาก็รถเสียงดังจักหน่อยแน่เนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เฮ็ดแนวนี้ละจ้ะนี่ อันนี้ก็คำบ่ใส่ลวดผัดสิบ่ดัดบ่งอได้ได้พี่น้องเขาต้องใส่ลวดนำนี่แหละสาเหตุที่เฮาเฮ็ดนิ้วยาวเนี่ยนะ ถ้านิ้วสั้นหลายก็สิเรียงบ่สวยพี่น้องเฮาต้องเฮ็ดนิ้วสองระดับถ้าเกิดแม่บายศรีแม่สิบเอ็ด สิบสองขึ้นแล้วต้องได้ใส่นิ้วบายศรีสองระดับเด้อจ้ะคำแม่เก้านี่ยังใส่ระดับเดียวได้อยู่พี่น้องจ๋าบายศรีโบราณเด้อ เสียงมอไซค์ให้ฟังเอาพี่น้องเอ้ย โพดโพอหลีอหลอกะแท้ เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจังมาเบิ่งนำกันว่าสิงามส่ำใดพี่น้องจ๋าอืม พี่น้องตอนนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องงามเบ้อค่อยละมาก <laughs> จักพี่น้องสิมากน้ำค่อยบ่ค่อยหำมากพี่น้องจ๋ามันกว่า ตีนสิ้นกับ power เข้าไปในคลิปขอโทษขออภัยพี่น้องจ๋า งามเนาะพี่น้องเนาะ แบบโบราณพี่น้องจ๋านิ้วโบราณแต่แซมนิ้วน้อยๆเข้าไปทางข้างให้เพิ่นมีสีสันนะสีเขียวอ่อนนี่เป็นใบกล้วยน้ำว้าเด้อพี่น้องเด้อสีเขียวเข้มนี่เป็นใบตองกล้วยตานีพี่น้องจ๋าเป็นอะไรงามบ่พี่น้อง โอ้ยค่อยมากเบอพี่น้องเด้อบ่ฮู้ว่าพี่น้องมากน้ำค่อยบ่บุเดี๋ยวค่อยสิเอดอกไม้แต่งดอกไม้แล้วจังมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิงามส่ำใดเนาะจ้า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋าแม่บายศรีโบราณประยุกต์พี่น้องจ๋านี่จ้ะ สีเขียวอ่อนของใบกล้วยน้ำว้าตัดกันกับเขียวเข้มพี่น้องจ๋าเสน่ห์ของแม่บายศรีโบราณนี่พี่น้องจ๋าคือการเอดอกรักเด้อจ้ะเป็นเสน่ห์แฮงพี่น้องเอดอกรักเขาจะมีความสวยมีเสน่ห์แบบบายศรีแบบโบราณตะกี้แต่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่สวยงามพี่น้องจ๋าเป็นอะไรเจ้าค่ะชื่นชอบอยู่บ่พี่น้องจ๋าหากพี่น้องเบิ่งแล้วชื่นชอบถึกอกถึกใจก็ฝากพี่น้องกดแชร์พัชชาเนี่ยเด้อพี่น้องเจ้าค่ะพอพัชชาสิได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดไปพัชชาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพัชชาสอนบ่เข้าใจเว้าเร็วเกินไปหรือว่าเว้าบ่สุภาพบ่เข้าหูก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า